สา โอ้ เดี๋ยวนะคะ สเอา สวัสดีแล้วกันนะคะวันนี้มาพบกับช่อง พอสกันอีกแล้วนะครับ อืมวันนี้เราจะมาเล่นเกม การร้องเพลงของ Italian Brainrot มาเข้าไปกันเลยนะ อันนี้ ผมจัดกลุ่มไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นกลุ่ม กลุ่ม Italian Brainrot จัดกลุ่มไปให้แล้วนะครับ ไม่ต้องโวยวาย ได้เสียงเพลงใหม่แล้ววะ ที่มันตอนเช้าอยู่นะ อ๋อฝนตกหรือเปล่า ได้เสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ
Tung
อ๋อ
Tung
นี่
Tung Liri li ga ga Boneca Tung
นี่คือกลุ่มของ
Tung
คาปูชิโน่
Tung Tralla Chimpanzini Bananini
คาปูโน่ แล้วกลุ่มของทูแต่มีแค่ตัวเดียวนี่คือกลุ่มของอารังมาลามาลามาลามาเดินดูนดูนดูน
Tung Tung Liri li Boneca Tung
นี่คือกลุ่มของบูเลกาอามาลาบู
Tung
นี่คือกลุ่มของปื้อปื้อปตาพิน
Tung Tralla Chimpanzini Bananini
นี่คือกลุ่มของ
Tung Tung
อ่าไม่รู้อ่ะคือตัวอะไร เอาอันนี้คือของ
Liri li
ฟักทอง
Boneca Tung
ฟักทองขอให้เป็นตัวจระเข้
Tung Chimpanzini Bananini
โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว
Tung Tung
ตัวอะไรก็ไม่รู้
Tung Liri li Boneca Tung
จัดกลุ่มกันยังไง
Tung Tung Tralla Chimpanzini Bananini
อันนี้ก็คือกลุ่มขอ
Tung
ง
Tung
อูดินดินดินดุน
Tung
นี่คือกลุ่มของ
Liri li Boneca Tung
อาลีลีลีลาลีลานี่คือกลุ่มของชิมแพนซีนี่
Tung Tung
อันนี้คือกลุ่มของตาลาเล่ตาลาล่า
Tralla Chimpanzini Bananini Tung Tung
หมดยังอ่ะ
Tung
หมดแล้วหมดแล้ว
Liri li Boneca Tung
กลุ่มด้านหลังจะเป็นกลุ่มของ
Tung
ตัวอะไรอื่นๆตัวอะไรอื่นๆ
Tung Tralla Chimpanzini Bananini Tung
อ่ะไม่ทัน
Tung Tung Liri li
ไหนบอกมัน ลดราคาหนึ่งพันนั้นหนึ่งพันห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
Boneca Tung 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 Tralla Chimpanzini Bananini Tung Tung
โอเค
Tung Liri li
ก่อนอื่นก็มาฟาร์มเงินกัน
Boneca Tung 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 Tralla Chimpanzini Bananini Tung Tung Tung
อื
Liri li
ม
Boneca Tung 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 Tralla Chimpanzini Bananini
เฮ้ยเรามากันจัดกลุ่มตำนงตำนานอะไรกันไหมทุกคน
Tung Tung Tung
ครับดู
Liri li
ต่อไปเราก็จะมาดู
Boneca Tung Tung
โอ้โอ้โอ้ย
Tung Tralla Chimpanzini Bananini
ที่ถ้าดูจากหน้าเราจะไม่สวยเหมือนบ้านนะ
Tung Tung
เนี่ย
Tung
ถ้าดูจาก หน้า
Liri li Boneca.
Tung tung
มีแต่คนด่า
Tung Trala Chimpanzini bananini.
มาเล่นกันต่อ
Tung
เล็กอีกหน่อยได้ปะ
Tung Tung Lirili Boneca. Tung
นั่นนั่น
Tung Tung Trala Chimpanzini bananini.
อื ม
Tung
เอาขึ้นมาเล่นตรงนี้
Tung Tung
เล่นตรงนี้
Lirili
แบบโตกว่านี้ได้ปะ
Boneca. Tung Tung
โอ้
Tung Trala Chimpanzini bananini.
แต่ไม่ได้ต้องฝั่งนี้
Tung Tung
ฝั่งอัดเลย
Tung Lirili Boneca. Tung
โอ้ต้องใช้
Tung
ออก
Tung Trala Chimpanzini bananini. Tung
ปาบุกต่อ
Tung
ดูคะแนนดิ
Tung Lirili
คะแนนอะไร
Boneca. Tung
อืม
Tung Tung
ทุกคนก็รู้นะว่า
Trala Chimpanzini bananini. Tung
ว่า
Tung
ใครที่ชนะก็ได้เล่นอะไรก็ไม่รู้
Tung Lirili Boneca. Tung
ใครอ่ะไอ้ภาษาจีนเหมือนวิดีโอเราเลย
Tung Tung
วิดีโอเก่าๆเราเรียนภาษาไทยเหมือนเรา
Trala Chimpanzini bananini. Tung Tung
ผู้ใช้
Tung Lirili
ผู้ใช้ชนะเหรอผู้ใช้ชนะ
Boneca. Tung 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 Trala Chimpanzini bananini.
อืม คนนี้แหละที่เราชอบที่สุด
Tung Tung
เนี่ยนะไม่เดียวซะเลย
Tung Lirili Boneca. Tung
โอ้มาแล้ว
Tung
อุ้ย
Tung
อุ้ยผิดอัน
Trala Chimpanzini bananini. Tung
อืม
Tung
เธอขอให้เราเป็นเบอร์มาดีโลคอคาปิโล
Tung Lirili Boneca. Tung
โอ้ยลีลีลีลาลีลาอีกแล้ว
Tung Tung Trala Chimpanzini bananini.
แล้วต้องออกเกมเข้าใหม่นะถ้าแบบมันไม่พร้อมกันอ่ะ
Tung Tung Tung
อืมถ้าตาลาเล่ตาลาล่าไปอยู่นู่นได้ไง
Lirili Boneca. Tung Tung
ตาลาเล่ตาลาล่าไปอยู่กลุ่มตัวเอง
Tung Trala Chimpanzini bananini.
ตอนนี้เล่นจนค้างไปหมดแล้ว
Tung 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 Lirili
ตัวที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นโบเนก้ามาลาบูรู
Boneca. Tung Tung
ไม่ก็ตาลาเล่ตาลาล่าไม่ก็ชิมแพนซีนี่
Tung Trala Chimpanzini bananini.
ไม่ก็อื ม
Tung
ลีลีลีลาลีลา
Tung Tung
ใช่คือละคาปูชิโนบาเลรินเอเปโซลซิโมโรตุงตุงตุงซานุตาตาตาซาอูดิงดิง
Lirili Boneca. Tung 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 Trala Chimpanzini bananini. Tung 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 Lirili
โอ้ยอยากได้เป็นตัว
Boneca. Tung Tung
ที่มันใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น
Tung Trala Chimpanzini bananini.
ตัวอะไรนะที่มันเป็น
Tung Tung
บัววัวตัวที่มันเป็นวัว
Tung Lirili Boneca. Tung Tung
ตัวที่มันเป็นวัว
Tung
ผสมดาวอะไรเนี่ย
Trala Chimpanzini bananini.
ผสมดาว
Tung Tung
อังคารไม่ใช่
Tung
ผสมกับดาวพุธ
Lirili Boneca. Tung Tung
อีกแล้วเหรอ
Tung
โชคดีจัง
Trala Chimpanzini bananini.
ได้ตั้งสามกองแล้วนะเดี๋ยวไปให้เพื่อนอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปโชว์เพื่อนให้ดูเดี๋ยว
Tung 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 Lirili
เดี๋ยวไปโชว์เพื่อนที่มันกระเป๋าไอ้กากก่อน
Boneca. Tung Tung
ได้ใช่
Liri li ga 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 boneka. Trala Chimpanzini bananini. Liri li ga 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 boneka.
เราคนดีเราก็ต้องให้ อะไรเพื่อนหน่อยนะ
Liri li ga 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 boneka.
ให้ตาลาเล่ตาลาล่าตัวใหญ่กลาง ตาลาเล่ตาลาล่าตัวเท่าเดิม
Chimpanzini bananini.
อ่า
Esse patipi.
โอ๊ยไปแล้ว
Don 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 don.
ไปหาเพื่อนที่มันเป็นโจรก่อน เราจะให้ตาลาเล่ตาลาล่าเขา เพื่อนเพื่อน
Tung
โอ้
tung tung liri li ga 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 boneka tung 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 Chimpanzini bananini.
เราจะให้อะไรเขาไปอีก เราเป็นคนดี
Tung
ปื้อปื้อปัตตภีเมีย
tung
ปัตตภีเรามีตัวเดียว
Liri li ga ga ga
เราก็ต้องเสียสละให้เพื่อนเขา
boneka tung tung
เพราะว่าเพื่อนเขาจนไม่มีตัว
tung Trala Chimpanzini bananini.
ช่วย
Tung tung
ปื้อปื้อปัตตภี
tung
เพื่อนอยู่ไหนอะ
tung tung liri
ตามเพื่อนไม่มีปื้อปื้อปัตตภีเลย
tung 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 liri li ga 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 boneka tung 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 liri li ga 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 boneka. Neka tung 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 Trala Chimpanzini bananini.
ชิมแมนซินี่เราไม่อยากเอาแล้ว เราก็เลยต้องเสียสละให้เพื่อนอีกคน
Tung tung
ไหนมันเป็นชื่อภาษาจีน ชื่อเขาโอ้ ชื่อเขาภาษาจีน ชื่อเขาภาษา ภาษาเวียดนาม ใครอ่ะ ชื่อภาษาจีน นี่เหรอ นี่เหรอ ชื่อภาษา ถ้าภาษาอังกฤษ ชื่อไหนอะ ชื่อภาษา เอ้ย ภาษา เขาไม่อยู่เหรอ หายไปไหนอ่ะ ดูดิ เนี่ย เขาก็ยังอยู่เลย เขาไปไหนอ่ะ เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นเขาอยู่เลย ไปไหน อ้าวไม่ใช่ภาษาจีนนะ ไม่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  เราเห็นเขาไปนู่นอย่าบอกนะว่ารู้ละ อืม นี่ นี่แน่เลย สุดทางแต่ว่า ไม่มี เขาอยู่ไม่ใช่หรอ เขาไปไหนอ่ะ ไม่ใช่ภาษาจีน มันก็เหมือนแล้วไม่ใช่หรอ มันหมดแล้วนะมันทำไมยังไม่มีภาษาจีนขึ้นมาอีกอ่ะ เพราะมันเกือบจะหมดแล้วนะ
Trip tung ber
แต่มันก็ทุกอันเลยนะ
Tung liri li ga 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 ra boneka tung
อุ้ยแปด
เป็น คือนี่ปนนี่ว้าวว้าวเหรอ
Ro ilo
ใช่เขาจะเอาไปให้เขา เขาจะไปให้เขาอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
Ro ilo Tung rarun tung trip ber
อยู่ไหน
จะเอาไปคนเหรอ
ilo tung
ใช่
rarun liri li ga ga ra boneka tung rarun
เขาอยู่ไหนอ่ะ เขามาเยี่ยมบ้าน
เขา
เขาหรือเปล่า
neka tung
เขาเกม
tung
เขาไม่ได้ออกเกม ที่แรกยังอยู่เลย ชื่อเขาภาษาจีน
ภาษาจีนเหรอครับ
โอ้ยเขาออกเกมไปแล้ว เสียดายอ่ะ ใครที่ยังไม่ชนะเขาจะให้ชิมแปนซีนี่ไป J A ศูนย์ A แล้วมันก็มี โอ เคเรา
Boneca. Tung.
เราขอเป็นคนดีเราก็ต้องให้ของคนอื่นเขาไป
Tralala chimpanzini bananini. Tung.
อุ้ยมาแล้ว
Tung. Lirili ga ga Boneca.
อูดินดินดุน
Tung. Tung.
ไปอยู่กลุ่มดินดินดุน
Tralala chimpanzini bananini.
อูดินดินดุนเหลือน้อยสุดอีกแล้วมั้ง
Tung. Lirili ga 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 Boneca. Tung.
ถ้ามันหมดแล้วเราก็จะออกเกม
Tung. Tralala chimpanzini bananini.
ตัวนี้มาเมื่อไหร่อ่ะ
Tung. Tung.
ใครทุบอ่ะมาเมื่อไหร่
Tung. Lirili ga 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 Boneca. Tung.
จะให้คนที่อยู่ด้วย
Tung. Tung.
ช่วยกัน
Tralala chimpanzini bananini. Tung. Tung.
ก็เสียตังค์ให้เขา
Lirili ga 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 Boneca. Tung. Tung.
เขายังไม่ออกเกม
Tung. Tralala chimpanzini bananini.
รู้ นี่แหละเพื่อนบ้าน
Boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung.
อืม
Tung.
อันนี้แหละก็ต้องเสียไปให้เขาอีก
Lirili ga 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 Boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung.
อืม
Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini.
เราจะให้อูดินดินดินดุนเขาไปอีก
Tung. Tung. Lirili ga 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 Boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung.
เราจะให้เขาไปดี
Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung. Tung.
อันนี้แต่ว่า
Tung.
อืม
Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung Neka. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung tung tung. Liri li ga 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 boneca. Tung tung tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung
เอา
tung
ลืมจบคลิป
tung.
โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละ
Liri li ga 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 boneca. Tung
นี่มันก็ประมาณสิบแปดนาที
tung tung. Tralala.
เอา เอาไม่